สุดท้ายแล้วหัวใจสำคัญจะซื้อรถคันนี้จะต้องทำยังไงใช่ไหมครับคุณโอ๊ต
ครับ ครับ
ในส่วนของราคานะครับราคาของคันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับเกียร์ออโต้
ครับ
4 wheel drive ขับเคลื่อน4ล้อราคาอยู่ที่ 2,070,000 บาทนะครับ
อืม 2,070,000 บาท
ใช่อันนี้คือรุ่นหลักรุ่น main อีกรุ่นหนึ่งแล้วก็อีก2รุ่นก็คือที่เราพูดไว้มันจะมี3รุ่นแล้วก็2 รุ่นก็จะเป็น
อืม
Toyota Hilux Revo นะครับเป็น
ครับ
เครื่องยนต์ 2.4 ขับเคลื่อน2ล้อเกียร์ออโต้ราคา
อืม
อยู่ที่ 1,963,000 บาท
อืม
นะครับ แล้วก็อีกรุ่นก็คือตัวท็อปเรียกไงตัวท็อปของ Toyota เครื่องยนต์ 2.8 นะครับขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ออโต้ 4 wheel drive ตัวท็อปเลยราคา
อืม
2,125,000 นะครับอันนี้คือราคาของรถแต่ละรุ่นที่เป็นรุ่นหลักๆที่เรามีขาย
อืม อืมสมมุติว่าผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะฮะแต่ว่าผมอยากได้มากเลยแต่ตอนนี้จะมีสักล้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่มีปัญหาคือข้อดีอย่างของรถบ้านของ Carryboy ของเราเนี่ยเรามี leasing ของ Carryboy นะครับใช้ชื่อ
ครับ
Carryboy Leasing ซึ่งสามารถให้ลูกค้าผ่อนได้โดย
โอ้
เราให้ลูกค้าดาวขั้นต่ำอยู่ที่ 25%
25%
ใช่ครับขั้นต่ำ
2ล้านกว่าบาทเนี่ยนะ
ใช่ครับ 25% ก็ตกเป็นเงินรวมค่าจดทะเบียนค่าประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะใช้เงินอยู่ประมาณ 600,000 บาท 600,000 บาท
600,000 บาทนี่ก็ซื้อรถได้เลยนะคันหนึ่งโดยปกติ
ถูกต้องเตรียมกำเงินมา 600,000 บาทแล้วก็ ผ่อนถ้าเกิดว่าเรามีให้เลือกผ่อน2ปี3ปี4ปีถ้าตกผ่อน4 ปีเนี่ยตกเดือนละประมาณ
อืม
37,000 บาท
เอออันนี้ผมว่าดีนะเพราะว่าโดยปกติเราซื้อรถคันหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนี้ก็มี7-8
อือฮึ
แสนล้านหนึ่งอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
นะฮะ
ใช่ครับ
รถใหม่ๆนะอันนี้เราได้บ้านด้วย
ครับ
นะครับก็
คือบางทีเรา ลูกค้าบางรายก็คือไม่อยากเอาเงินก้อนมาลงกับสินค้าเอารถบ้านเนี่ยถือว่ามันเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะฮะใช่ไหมถ้าเกิดว่าเอามีสามารถที่จะผ่อนได้ลูกค้าหลายๆคนก็สามารถที่จะมาซื้อในแบบระบบเงินผ่อนได้โดย
ครับ อืม อืม อืม
ไฟแนนซ์เนี่ยก็เป็นไฟแนนซ์ของ Carryboy เราเอง
อืม
ขั้นตอนในการซื้อนะครับสนใจจะดูรถนะครับก็สามารถนัดฝ่ายขายก็ฝ่ายขายเรามีผมชื่อคุณพงษ์แล้วก็มีคุณแม็กแล้วก็คุณเกตสำหรับลูกค้าที่จะแวะเวียนมาชมตัวอย่างสินค้าของบริษัทเรานะครับติดต่อเข้ามานะครับเรายินดีให้บริการครับ
ครับ ครับอันนี้ก็ข้อมูลดีๆจากพี่พงศ์นะครับ
อือฮึ
คราวนี้ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็สามารถไปแวะชมได้ที่ www.carryboy.com นะฮะหรือว่าจะ add ไลน์นะครับโทรไปถามฝ่ายขายที่แกรนด์แครี่บอยได้นะครับที่ @cargobox อีกหนึ่งช่องทางก็คือ 02-752-8585 ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ